สวัสดีครับวันนี้ต่อรีวิวเจ ฉันจะรีวิวเจ เจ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 
โอ้โห มันคือตัวอะไร
นี่ตัวเจเจ
ตัว
เจ
อ๋อตัวจืดดๆเอาชูให้กล้องดูหน่อยยกขึ้นยกขึ้นเร็วเอาไม่ใช่ยกมือนะสวัสดีอีกรอบหนึ่ง
สวัสดีครับ
นี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้
วันนี้รีวิว
ผมจะ
ต่อไปเมน
อ้าวไอรอนแมนซะงั้นนะครับวันนี้ผมจะมารีวิวจืดด
รีวิวเจ
โอเค นี่นะครับผมวันนี้นะครับกับน้องแพนเตอร์นะครับสวัสดีกล้องอีกรอบหนึ่ง สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับอีกรอบหนึ่ง
สวัสดีครับ
จะมารีวิวนี่นะครับผมเป็นตัวที่ทุกคนน่าจะคุ้นเคยนะครับผม แล้วเขาก็ ทำออกมาเป็นโมเดลด้วยนะครับผมแบกโลงนั่นเองนะแบกโลงนะครับผม น้องแพนเตอร์แกะออกมาเปิดมาเร็วเปิดออกมา เปิดออกมา ปึ๊บ ดูนะครับด้านในเนี่ยมีอะไรบ้างดึงออกมาเร็วดึงออกมา ดึงออกมาเลยโอ้เทเลยเหรอโอ้โหน้องแพนเตอร์เทออกมาเลยนะครับผม ยกขึ้นมีอะไรบ้างอันนี้อะไร โอ้อันนี้เป็นคน นำหน้าใช่ไหม นำหน้านี่จะมีแบบว่ามีไม้เท้าอยู่ด้านหน้านะครับผมไหนน้องแพนเตอร์เอาให้กล้องดูสิ โอ้นี่ก็เป็นตัวที่แบกโลงนะ แล้วก็มีโลง
เด็กต้อง
แบกโลง ยกขึ้นมาหมดเลยยกขึ้นมาให้คนดูหมดเลยนะโอ้ยล่วงล่วงล่วงนี่ก็จะมาแบบนี้นะครับผมนี่
เจอ
คือเป็นตัวละครนะครับแบกโลงมาอย่างนี้นะ น้องแพนเตอร์ชอบแบกโลงใช่ไหม
ชอบแบบลอง จะ
ชอบดูแบกโลงนะครับผม
เป็นยกครับ ตัวเขาจะแบบลองเจอเจอ
โอ้จืดจืดจืดเนาะอ๋อ โอ้โหนี่หลานผมนะครับชอบดูแบกโลงนะแล้วพอดูปุ๊บเนี่ยเปิดเพลงปุ๊บเนี่ยก็เต้นทันทีเลยนะครับโอ้มานี่มานี่เดี๋ยวเจ๊เจจะเอาให้มาโอเคอ่ะแพนเตอร์มานั่งตรงนี้แพนเตอร์นั่งตรงนี้นะครับ อันนี้ไป นะ อันนี้มีโลงใช่ไหม
มียองไม่มีจ้อง วันนี้มีจ้อง ดวงเดียวจะเจอ
เอาไหนลุกเต้นให้ดูหน่อยเต้นยังไงเต้นยังไง เต้นตืดๆยังไงเต้นให้ดูหน่อย นี่นะก็เป็น ของเล่นของน้องเตอร์นะครับผมนี่ ว้าวก็ยังไม่ได้แกะนะครับไว้จะมาแกะให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับผม อ้าวบ๊ายบายท่านผู้ชมหน่อยวันนี้สวัสดีครับด้วย
สวัสดีครับบ๊ายบา ที่อยู่
ทำอะไรเนี่ยเอาในกล้องเหรอ
ฮ่าฮ่า ฮ่า จะเจ๊จะไปเลย มันไม่มีกี่ไม่กี่กัน มาจีจุด
มา อยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้นอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนเต้ยอยู่ข้างบน เต้ยนั่งนี่นะ โอเคหลังจากที่วันนั้นเราแกะไปนิดหนึ่งนะแต่เรายังไม่ได้แกะโชว์นะครับพอดีแบตกล้องมันหมดก่อนนะก็วันนี้มาต่อใช่ไหมครับ
นี่คือ
อันนี้คือ เขาเรียกว่าติดดิติดดินะครับผมเป็นน้องๆเพลงนะโอเคเดี๋ยวแกะแล้วก็เอาออกมาโชว์กันดีกว่านะครับผม
ครับผม
โอเคไหมครับ
โอเค
บอกกล้องนี้โอเคครับ
โอเคครับ
พูดเบามากเอาอยากลงมานั่งข้างล่างกับผมนะ เอา โอเคงั้นเราก็จะ ตรงนี้แล้วกันแล้วเราก็วางนี้เนาะ โอเค หยิบออกมาทีละชิ้นครับคุณเตอร์โอ้ยอันนี้แกะไปแล้วนะครับผม คุณเตอร์ได้แกะไปแล้ว เอาตัวละครขึ้นมาดูสิ ไหนไหนโชว์กล้องโชว์กล้องหน่อย โอ้วางแล้ววางแล้ววางแล้วนะครับเล่นแล้วเล่นแล้วเล่นแล้ว โยกด้วยมีโยกด้วยเอายังออกมาไม่หมดเลย ออกมาไม่หมดก่อนนี่ นี่วางไว้หยิบออกมาอีกหยิบออกมาอีก หยิบออกมาอีกเร็ว หยิบออกมา โอ้มาอีกสองตัว หยิบออกมาให้หมดดิหยิบออกมาให้หมด มาให้หมดเลย หมดยังอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง โอเค งั้นก็วางกล้องไว้ตรงวางกล่องไว้ตรงนี้ เพนเตอร์จะพาทุกคนเล่นแล้วนะครับทุกท่าน ไหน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 ดูซิ มันเป็นอย่างไรนี่ โอ้นี่นะครับผม เดี๋ยว ตัดก่อนนะใช่ไหมครับ ตัดก่อน หยิบออกมา นี่ หยิบออกมา นี่ หยิบออกมา โหมีกี่ตัวแล้วเนี่ย โหมี 5-6 ตัวเลย หยิบออกมาครับ โอเค งั้นเราก็มาจัดการให้มัน ยืนได้ใช่ไหมครับ
ยืนได้
ยืนได้มาดูกันครับผมเอาถุงเก็บไว้ตรงนี้ก่อนเก็บไว้ข้างหลังก่อนนะตอนนี้นะครับได้โมเดลมาแล้วนี่เดี๋ยวหยิบให้ดูหลายๆตัว นี่เป็นโมเดลแบกโลงนะครับ งานจีนนะงานจีน นี่ นี่นะครับ เห็นชัดเปล่านี่เราก็จะเอามาจัดนะครับจัดให้มันแบกโลงใช่ไหม
ได้
ไหนเอ่ยอันนี้เป็น ผู้นำนะผู้นำก็จะแบบว่า ผู้นำก็จะ มีตัวผ้าคาดตรงนี้นะครับสีขาวๆดำๆนะแล้วก็ทีมงานนะครับทีมงานแบกโลงก็จะเป็น อารมณ์แบบว่า นี่นะครับ นี่ โอเคเดี๋ยวเรามา จัดท่าให้มันก่อนนะครับ โอ้มันยกแขนฝั่งเดียวกันหมดเลยนะครับนี่ มาตรงนี้เร็วมาตรงนี้เร็วลงมาข้างล่างเร็วเดี๋ยวจะ พาทำแล้วมาเร็วมาเร็ว ลงมานี่เร็วลงมานี่เร็ว นี่นะครับมันยกแขนฝั่งเดียวกันนะครับผมแต่ว่าเราก็วางไว้สองฝั่งนะครับให้มันแบบแบกลงได้นะโอเคมาลองกัน มาเลยครับคุณแพน มานี่เร็วเก็บให้มา ขยะมาไว้นี่มานั่งนี่มานั่งนี่ Come on sit down โอเค วันนี้ผมมารีวิวใช่ไหมครับ
ได้ไหม
อ้าวใช่ไหม <laughs> ใช่ไหม โอเคเราก็ให้มันยืนจริงๆมันมีฐานน้ำแข็งด้วยนะนี่สีดำๆนี่นะครับเราก็มาใส่ขามัน คุณจะไปไหนครับคุณเตอร์นั่งลงดิ sit down sit down แล้วก็ ใส่ขามันเข้าไป ไม่รู้ว่าอยู่ขาไหนเหมือนกันนะครับ อ๋ออยู่ขาข้างด้านหลังนะมันจะได้ยืนได้นะ เอา จะเอายังไงเนี่ยฮะ จะเอายังไงมันจะเดินได้ไหมเนี่ย
เล่นเล่นป๊าป๊า
เฮ้ย นี่ได้แล้วนะครับได้แล้วได้แล้วยืนได้แล้วหนึ่งตัวโอ้ย come on come on baby ดูแล้วว่าจะทำอย่างไร นี่ โอเค ใส่ขาด้านหน้านะครับผม เฮ้ย นะ โอเคเอานี่มาตอนนี้นะครับก็จะยุ่งยากหน่อยเพราะว่าไอ้หนูเตอร์เนี่ยมันพอผมใส่ได้แล้วมันก็เอาออกนะ ใช่ไหมหนูเตอร์ งั้นผมต้องรีบใส่ใช่ด้วยเหรอรู้ตัวเหรอรู้ตัวเหรอฮะ
ใจ รู้ตัว
รู้ตัวว่าก่อกวนใช่ไหม ก่อกวน
กวน
ใช่ก่อกวนครับนั่นเพื่อออกทำไมแล้วเพิ่งใส่เมื่อกี้เนี่ย นี่ ผู้ชมเขาจะได้ดูไงอย่าเอาออกอย่าเอาออก นี่มันจะยืนได้แล้วเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมอีกตัวเดียวอีกตัวเดียวอีกตัวเดียวนั่งลงนั่งลงนั่งลงแพนเตอร์ ดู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  นี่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  นี่ไงนี่ไงนี่ไงยืนแล้วนี่เห็นไหมนี่แล้วก็โอ้ล้มแล้วล้มแล้วล้มแล้ว
เจ๋ง
แล้วก็เราก็จะพยายามนะครับเอาลงเนี่ยวางบนไหล่ นี่นี่ไงนี่ไง ไอ้มันจะติดดิดไม่ได้เพราะเธอนั่นแหละไอ้เต่า อยู่เฉยๆอยู่เฉยๆก่อนแป๊บเดียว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 นะ เด็กจะทำให้เตอร์ดูนะ นี่ ตืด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  แล้วก็เอาลงวางเอา ล้มซะงั้น
ไม่
นี่ไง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 ครับนี่ไงครับ นี่ไงครับนี่ไงครับเอาเข้าไปอีกนึงครับ ตืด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 ถือไว้ถือไว้ โอ้โห นี่นะครับก็เป็นรีวิวเล็กๆสั้นๆนะครับจากน้องแพนเตอร์
อย่าเห็น
นะครับ วันนี้บอกหน่อยว่าชอบไหมครับ ชอบจีดี สนุกไหม สนุกไหม เอาให้กล้องดูหน่อยดิ ให้ท่านผู้ชมดูหน่อย โอเคงั้นวันนี้ก็จะประมาณนี้แหละนะครับทุกท่านโอเคบอก <laughs> ลาท่านผู้ชมก่อนบอกลาท่านผู้ชมก่อน บ๊ายบายก่อนครับบ๊ายบายก่อน บ๊ายบายสวัสดีครับจุ๊บมาด้วย
บ๊ายบายครับ
สวัสดีครับก่อน อัพอบเลยนะสวัสดีอบเลยนะ
กินมันบ้ากินมันบ้า